ํมด,บดบา,าบตำรวจบรรชัยปวขาวผุ้งข้ามหมู่งานจราจรสอนอสิชันเรื่องมีอยู่ว่าในวันหนึ่งในขณะปฏิบัติหน้าที่มอเตอร์ไซค์ดัดแปลงสภาพรถเสียงดังนายตำรวจจับมอเตอร์ไซค์ดัดแปลงสภาพมาได้คันหนึ่งครับรถคุณดัดแปลงมาเนี่ยเสียงดังรถคุณจะได้เขาเฮ้ยรถคุ็ไปนัาที่ไหนรถผมไม่หมาจะสียนานี่น เสียงเสียงดูมันเสียงคอเป็นเอ็นเลยโอ้ไม่ดังไม่ดังที่ขับมาเมื่อกี้อ่ะไม่ดังใช่ไหมเออไม่ดังผมว่าไม่ดังใช่ไหมเออดูนี่ดูดูเอาเอาเล่นให้มันโดเลยครับมันต้องพิสูจน์เอาให้มันสุดๆไปเลยมันจะได้เถียงไม่ออกเอาเลยบิดเลยพี่เออดูนี่ ยอเลยครับทั้งยับบุดแล้วโอทั้งร้านทั้งรถยังไงล่ะครับคุณตำรวจบิดกับมือเองเลยเฮ้ยรถผมคุณตำรวจจะอจามาเลย,ร,ลย,ย,ยรถรมยผมอ้ไอ้จังอรทีอ้ไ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 จไป้ไเ้ไอ้ไอ้ไ้ไอ้ไอ้ไ่้ไอ้อ้าอ้ไไอ้ออ้ไเ้ไอ้้ไย้ไไอ้ีอ้ไอ้ไไอ่ไไไ้้ ตำรวจต้องปิดทะเลขอย่างแรงเลยบิดปึ่งไอ้รถคันนั้นซึ่งตำรวจไม่รู้เป็นรถรุ่นใหม่เป็นเปียอโตรถก็เลยพุ่งไปชนกับแผงแม่ค้าซึ่งขายของอยู่ข้างทางเข่งข้าวของแม่ค้าผลไม้กระจายมดเลยตำรวจวันนี้ทนที่จะได้จับคนร้ายซึ่งขับรถเสียงดังจับจะต้องไปเคลียร์เรื่องข้าวของประชาชนสียหาย ขอบคุณดาบตำรวจวันชัยบัวขาวผู้บังคับหมู่งานจราจรสอนอตลิ่งชันเจ้าของเรื่องตำรวจเร่งเอง